สวัสดีครับทำกินเองวันนี้เรามีวิธีการทำต้มปลาร้าปลาดุกมาฝากกันนะครับ นัวๆน้ำปลาร้าอร่อยๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ เริ่มจากปลาดุกนะครับเอาเกลือป่นมาขยำขยำเพื่อล้างคาวก่อนนะครับ สัก 2-3 รอบนะครับเอาตามสะดวกเลยนะครับนี้แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำเปล่านะครับ นี่นะครับ ขยำขยำอีกทีนึงครับแล้วก็ผึ่งไว้ให้สะเด็ดน้ำนะครับเตรียมไว้สำหรับทำเมนูนี้ได้เลย จากนั้นก็ข่านะครับเอามาหั่นเป็นชิ้นไว้ นี่นะครับ ตะไคร้ครับผม ต้นหอมหั่นเป็นท่อนนะครับ หอมแดงนะครับหอมแดงนี่จะใส่เยอะนิดนึงนะครับเมนูนี้ เพื่อความหอมนะครับเอามาบุบพอแตกๆแบบนี้นะครับ ผักชีฝรั่งนะครับหั่นเป็นท่อนๆไว้นะครับ ซอยหยาบๆประมาณนี้นะครับ นี่นะครับเรียบร้อย พริกจินดานะครับทุบแค่แตกๆนะครับผม ประมาณนี้นะครับเก็บไว้นะครับ เสร็จแล้วนะครับตั้งหม้อได้เลยนะครับพอน้ำเดือดใส่ข่า ตะไคร้นะครับ หอมแดง ใบมะกรูดนะครับ ตั้งน้ำเดือดสักพักหนึ่งพอมีกลิ่นเริ่มหอมนะครับก็จะใส่ปลาดุกลงไปได้เลยนะครับ น้ำต้องเดือดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวปลาดุกจะคาวไปกว่านี้นะครับ ใส่เสร็จแล้วเราจะไม่คนเลยนะครับปลาดุกเราจะปล่อยให้เดือดจนสุกอีกรอบนึงนะครับ นี่ครับใส่ลงไปได้เลย พอเดือดจัดๆนะครับเราก็จะช้อนฟองออกเล็กน้อยนะครับ นี่นะครับ มันจะมีออกมาเรื่อยๆนะครับทยอยทยอยช้อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับใส่พริกที่เราบุบเอาไว้นะครับ ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าครับ ตั้งไฟให้เดือดอีกรอบหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วใส่ผงปรุงรส น้ำปลาครับ ผักชีฝรั่งนะครับ แล้วก็ต้นหอมหั่นท่อน ตั้งให้น้ำเดือดสักครู่หนึ่งจนหอมมีกลิ่นหอมผักชีฝรั่งมีกลิ่นหอมนะครับ นี่นะครับ ช้อนฟองออกอีกเล็กน้อยนะครับ อันนี้แล้วแต่ชอบเลยนะครับ พอทุกอย่างสุกเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็ ปิดไฟ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะโรยด้วยพริกป่นแล้วก็มะนาวนะครับ เริ่มจากมะนาวก่อนนะครับ เราก็ตามด้วยพริกป่น พริกป่นนี่ตามชอบได้เลยนะครับ ใครชอบเผ็ดใส่เผ็ดนะครับ ใครไม่เผ็ดใส่เล็กน้อยก็พอนะครับ เพราะว่าเราใส่พริกสดไปบ้างแล้วนะครับ จะมีรสเผ็ดออกแล้วนะครับ ก็จะได้ต้มปลาร้าปลาดุกง่ายๆแบบนี้เอาไว้ทำกินกันนะครับ